สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในนามอุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานโปรไฟล์นะคะ ขออวยพรให้พี่ให้น้องลุงป้านาอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่สู้ๆทุกคน ให้มีความสุขความเจริญในวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้เฮงเฮงรวยรวยเฮ็ดกิจการก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่เจ็บไม่จน และใครที่มีกิจการบ่ว่าสิเป็นน้อย เป็นใหญ่หรือกิจการใหญ่ๆโตๆมากมาย ขอให้ทุกคนมีเงินทองหลั่งไหลมาเทมา ได้หลาย คิดน้อยๆให้ได้หลาย คิดหลายๆให้ได้หลาย ทอพ้นทอภูเขาเด้อพี่น้องเด้อ จากอุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานแล้วกะ ด้วยความรักและความปรารถนาดี ทุกเส้นทางขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพ และขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทำคลิปเรียวหรือคลิปยาว ขอให้ปังๆรวยๆทุกคนนะคะรวยรวยรวยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย